กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศ พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาก็มาทางหลังบ้านของน้าบ่าวต่ายเนาะ อันนี้ก็คือห้องน้ำของเพิ่นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ออกมายืนอยู่นอกดูฮะ
ก่อนตัว
<laughs> บ่เห็น เออ นี่แหละ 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 อยากได้ภาพมันยืนอยู่หน้าห้องน้ำ
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เฮ็ดห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ แต่นั้นก็มีแต่มุงอันก่อขึ้นไปจนสุดพู้นแหละเนาะ
โอ้ สบายดีพี่น้อง พอน้องวิว พอน้องวิว พอกันอีกแล้ว
แม่น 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 บ่อยากได้ภาพเด้ เออ เออ สร้างพี่น้องเอ้ย มีแต่สร้าง อ้ายก็สร้าง น้องก็สร้าง สร้างเฮ็ดห้องน้ำ
ซอยกันพี่น้อง ซอยกัน
ซอยกัน แล้วก็ปันผัวเอื้ออุ้ยเนาะ เอื้ออุ้ยอยู่เฮือนบ่ เออ โอ้ เพิ่นไปเกี่ยวข้าวบ่
นี่ ข้าวเพิ่นนี่ แล้วเราก็เห็น
โอ้
นี่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวต่ายก็เป็นตากล้องให้น้องนัดพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ด เข้าไปเบิ่งทางในพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กำลังสาธิตอยู่พี่น้องเอ้ย
กำลังสิเป็นโควิดอยู่นี่
กำลังสาธิต เอามาแหนะ เอามาแปลงใส่กันอยู่พี่น้องเอ้ย
มันลำเบิ่งหลายคนอยู่ได้นี่
ทางในเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสองห้องพี่น้องเอ้ย ที่เฮาผังเหล็ก ผังเหล็กฮะก็คือ แบบเฮาสิก่อผาขึ้นอีกขั้นเป็นของไผของมันพี่น้องเอ้ย ห้องนี้ก็สิคือเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องนั้นก็เป็นห้องวิทย์พี่น้อง แต่ว่าทางผาแดนกลางเฮายังทันก่อพี่น้องเอ้ย คาดว่าเฮาตั้งหัววิทย์ตั้งหยังแล้ว
สบายดี สบายดี ผักยก กินผักโม
สบายดีพี่น้อง
เจ๊สดีซื้อมาฝากพี่น้องเลย หวานเลย
พากันเฮ็ดสามสี่คนนี่แหละพี่น้อง ปูนจนแห้งนำบ่อยากทันพี่น้องเอ้ย <laughs> แห้งนำบ่อยากทันพี่น้องเอ้ย เฮาต้องถ่าให้ปูนแห้งนำแน่ แต่เฮาก่อขึ้นหลาย ก่อขึ้นหลาย มันก็สิขดไปทั่วทีปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก่อบล็อกบ่คือเฮาก่อดินจี่ ใช่พี่น้องเบิ่งทางข้างพี่น้องเอ้ย นี่ทางข้าง แล้วก็สิพาไปเบิ่งด้านหลังอีกพี่น้อง ด้านหลังเฮาก็ใส่ช่องลมพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยจั่งก่อเป็นหยังเฮ้ย
นี่แบบซี้เลยพี่น้อง แล้วเฮาก็สิก่อขึ้นไปอีก แล้วเฮาก็สิใส่ไม้บัดนี้ ใส่ไม้แล้วเฮาก็สิใส่หลังคาเลย แต่ว่าเฮาก่อขึ้นไปส่ำนี้ เฮาสิเทคานก่อนพี่น้องเอ้ย เทคานทับแล้วก็สิใส่ไม้ บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย เมฆหมอกขาว ท้องฟ้าสีครามพี่น้องเอ้ย
โอ้ จะบ่นความบ่แดงแหละ ปลูกก็จะได้แต่สู้เด้อเนาะ
ก็มีพ่อน้องเดือน พ่อน้องบิว แล้วก็เฮา แล้วก็อ้ายหล้าพี่น้องเอ้ย
เข้ามาหาบ่ได้ยาก กาแฟก็ยาก
พากันเฮ็ดไปแหละพี่น้องเอ้ย ตะกี้เฮาว่าสิใส่หลังคามื้อนี้ หลังคานี่ก็คือสิบ่ทันได้ใส่ดอกพี่น้องเอ้ย คันเฮาเทคานก็คานยังบ่แข็ง เฮาก็สิบ่ฟ้าวใส่ คันเป็นมื้ออื่นเช้าเฮาก็สิใส่ค่ะ อันน่ะ โครงหลังคาแล้วเฮาก็สิมุงเลยพี่น้องเอ้ย คันเฮาใส่หลังคาอันปูนบ่แข็งแล้วมันสิย้วยสิอันนั้นไปทั่วทีปพี่น้อง ลวดออกดูตัวนี้ ทางนี้ เถิงน่ะ ให้พ่อน้องบิวเอาขวดปูนออกก่อนพี่น้องเอ้ย ทางข้างก็สิเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง เป็นสวนกล้วยสวนหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดิ่นเพิ่นก็มีกว้างแน่ กว้างกว่าเดิ่นเฮา เดิ่นเฮาสิบ่กว้างส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ปลูกหยังใส่ ขนาดปลูกต้นมะพร้าวก็ยังได้โค่นออกเลย ตัดออกเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย มาทางนี้เพิ่นเห็นนั่งอยู่พี่น้องเอ้ย จักแม่นผู้ใดนี่ โอ้ เจ้าของช่องเพิ่นมานั่งจุ้ยเฉยเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
กินมะขาม บ่ไหว สบายดีพี่น้อง กินมะขามนำกัน มา มา
สบายดีป้าลุง
มาทางนี้ตากล้องนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ตากล้องเขาไหม้
พอกินมะขามเฮาก็อื้อน้ำลายเอื้อกลงเลยพี่น้องเอ้ย
กินนำกันเด้อ ให้บ่าวต่ายเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย
กล้องก็บ่ยากพี่น้องเอ้ย เอาใส่หม่องขาโฉงหม่องขาดนี่ก็ได้ ติดเลย มะขามก็จะเต็มกะต่าพี่น้องเอ้ย
บิวเอามา
ส่ำสิกิน
นี่เอามา กินบ่เบิดดอก มากินบ่ต่อ เฮ้ย ห้ามมาจุดอัน มาไว้มา
เอา
อยาก
หลังจากถ่ายห้องน้ำพอมาเห็นกินมะขามพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ย
ลาบปลาไม้ปลาผุ่มเดียว
โอ้ย
ปลาไม้ผุ่มเดียวเห็นไหม
บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย <laughs> คันเว้ามาแล้วเจ้าสิมีหา
คันบ่าวต่ายก็ไปกินพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องแทน
พี่น้อง กับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้อง
กินลงไปก็รู้สึกเลย
เป็นน้องเดือนบ่
น้องเดือนแล้ว
ไปซื้อ
กาแฟนมให้แม่แล้วแม่เล่น น้องเดือน ไปไสอันนั้น
วันนี้เพิ่นมาเอายอดพร้าว
จ่มอยู่ว่า
กินไปนำ
แม่เฒ่าชุบเอื้อนัดมาแล้ว มาแล้วก็บอกมันนะเด้อ น้องเดือนนั่นแหละ เอ้ย เอื้อนัดมาแล้วแม่เฒ่าเพิ่น เอื้อนัดมาแล้วบอกมันนะเด้อ เฮาก็สิมา บอกเพิ่นไปเถอะนะ อันนี้เอาโลด ปีละแค่ 3 4 ปี 5 ปี กันเข้าโรงเรียนเลยได้ น้องอันนี้ยังไงกลัว
มาได้ 1 ปี 1 เดือน เออ 2 ปี 1 เดือน วันที่ 10 2 ปี 2 เดือน
เพิ่นกินก็เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายพี่น้อง อะไร กินแล้วบัดไอ
วันนี้กินหลายแล้วเด้อเฮ้ย บางป่าไม้ผุ่มเดียวนะ
คนละกินหลาย
โอ้ย เฮ้ย อันนี้นะกินกับตำเมี่ยงนะแซ่บได้
หำบักมี่
ใบบักมี่
ใบมันหรือหำมัน
ใบมัน
เว้าอีหลีติเฮ้ย
ถ่ายนะเด้อ
ใบอ่อนเนาะ โอ้ย
กินกับตำบักมี่แซ่บ
กินกับตำเมี่ยง
เออ กินตำเมี่ยง
โอ้ย แซ่บ เว้าให้มันถูกว่า เว้าลงหน้าลงหลัง
ใบบักมี่ กินตำใบบักมี่
กิน กิน แซ่บแซ่บพี่น้อง
ตอนนี้ยายเพิ่นกำลังมานั่ง
เพ
เพิ่นเว้าเรื่องโควิดนำพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ นี่นะ แม่น
มาเว้าแนวบ่กล้าไปใช่
เขาติดเชื้อโรคโควิด อ๋อ
ปั๊มน้ำมันขึ้นไปอีก
บ่อนเฮาไปกินอันร้านกับข้าวหั่นเด้ แกงกอกทงน่ะเขาเอิ้นน่ะนะ เขาติดโควิดแหละอันนั้นน่ะ
อยู่โฮงหมอก็มีคนหนึ่ง แล้วก็อยู่ อยู่โฮงหมอหาเขาว่า
อันนั้นบ้านดงขะเมินอันน่ะ แต่อีต้นลูกอยู่ในท้องเนาะ
เขาว่าแม่มานได้อยู่
เป็นแต่อีต้นลูกเขาอยู่ในท้อง
เขาเจ้ายามโลดเด้ ผู้ยามโลด
อยู่โฮงหมอก็มี เขาว่าอยู่บ้านทง
แม่นแหละ
นึ่งมาคือกินเด้อพี่น้องเอ้ย
<coughs> โอ้ย สนี่ก็ไอแหกๆ เลยพี่น้องเอ้ย ฮะ มันอีหยังอันนั้นน่ะ มันแซงบ่ เอามาให้แม่กินหน่อยลูกอันหนึ่ง อ่ะ
เผือก
เผือกบ่ เอามาให้แม่กินหน่อย บ่ เบิ่งสิลองกินเบิ่ง
มันอ่อนเมื่อตัวหวาน
ต้มหวานคือสิแซ่บ
มันมีหนาม มีบ่หวานเจ้าแม่น่ะ
มันมีหนามแม่นล่ะ เขาเอิ้นมันหยังทางเจ้า
มันอ่อน ฮากมันมีหนาม
ฮ้องมันหึบ
พอแล้ว
เอ้ย มันหึบกับมันหึบ
ฮากมันเป็นแผ่น มันก็มีหนามตั้งอยู่ก่อนสิขุดเอาหัวมัน มันก็
มันเป็นติ่งอยู่บ่
น้ำระเบียงได้แม่นางกิน
ว่าเป็นมัน
บ่แม่น
แบบบ่าวต่ายไปขุดนะบ่
อันนี้เขาปลูกบ่
มันอ่อนเขาปลูกแต่หั่น มันเป็นหนามเป็นแผ่นเป็นแผ่น เวลาเขาขุดเอาหัวมัน เขาต้องไปซับน้ำมันออกในขี้ดินน่ะได้
บ่แม่น คนละหนาม
เออ หนามในฮากมันเท่าใด
เคยแบบมัน
บ่แม่นมันหึบ มันหึบบ้านเฮาก็มีเนาะล่ะ
ยาวอะ
กระเดลงไปแล้ว อันนี้มันสิเป็นหัวจังกระตุกกระตุก บ่นับหลักแก๊สเลยเด้อ ว่ามันเป็นผู้ชาย บ่เอามาให้ลูกไว้อยู่บ้าน โตหวานโตแซ่บ
ง่ายๆ มันอิด มันปังปัง สีมันสิเป็นแบบนี้
หำมันก็มีเนาะ หำมันก็มี มันอิด
บ่ เผือกนี่มันก็อยากมีกลิ่นแบบนี้
โอ้ย แต่เฮือนกู
ว่าซั่นเนาะ
อันแบบ
พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง คันว่าแต่กระเจ้าว่า